ก็ไอ้สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ก็ผม Ponza Gamer ก็เช่นเคยนะครับผมนี้อยู่ในเกม Line Rangers ซีซั่นที่ 4 แล้วนะครับ ก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานเลยนะครับ ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกครับ ก็ไปเล่น ROV ก็ไปเล่นติด ก็เดี๋ยวนี้ก็มีเรียนนั่นเองนะครับ แล้วก็ไปเล่นพวก ROV กับ Seven Knights หนักทางนั้นมากกว่า Line Rangers นะครับ ก็แค่ ตอนที่ก็เข้ามา login กับตี guild raid นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันทำมา Line Rangers มันทำให้ผมเสียใจนั่นเองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้อะไรแล้ว โอเค ก็พยายามเล่นกันต่อนะครับ โอเค อะไรเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เทพเจ้า ก็พยายามก็เดี๋ยวนี้ก็เล่น Line Rangers ก็เล่น Line Rangers นั่นแหละ แต่ไม่ค่อยได้อัด เพราะว่ามันไปอัด ROV ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ Minecraft ห้ามนอนซีรีส์ตะลุย Undertale ก็ยังไม่หมดนั่นเอง ยังไม่หมดอันนี้สุ่มกาชาไปเล่นเล่น โอ้ ได้6ดาวมาตัวหนึ่งด้วย เฮ้ยสมชาย ผมรอสมชายผมก็รอโอเค สมชายได้สมชายมา วันนี้จะทำการเล่น PVP แล้วกัน ก็ตอนนี้มันก็ใกล้จะ4 ทุ่มแล้วมาเล่น มาตี PVP กันสักกันนิดสักกันหน่อยแล้วกันนะ อันนี้อะไรเนี่ย ผมแพ้เหรอ แพ้ อันนี้แพ้ ทีมก็ใช้ได้อยู่นะ กลัวไหมเนี่ย เขาชนะผมได้ไง เงียบ เงียบ เขาเล่นปกติหรือว่าเขาตีป้อมนะ เขาน่าจะเล่นปกติละมั้ง เดี๋ยวดูก่อน ผมแพ้เขาได้อย่างไร 4 ชั่วโมงก่อนหน้านั้นนะ มาดูซิ โอ้ย อันนี้มันเลื่อน เครื่องมันลื่นขึ้นแล้วนะ เพราะผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้ว โอเค อ๋อ ก็สูสี สูสี แหลก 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 ค้าง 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 เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ต่ำ คุณภาพเยอะ คุณภาพสูงเกิน เดี๋ยวปรับเป็น 1.1 ก็พอ โห ทีมป้องกันนี้แม่งโคตรโหด เฮ้ย ใช้ได้ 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 คุณผู้ชม ใช้ได้ ใช้ได้ โอเค มา ผมว่าวันนี้จะมาลองอัดป้อมสักเกม2เกมหน่อยนะ แต่ตอนนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอ๊ะ อะไรอะ น้อย มาแก้แค้นเขาก่อนแล้วกัน มา ตอนนี้เรามาแก้แค้นเขากัน ทีมที่ผมจัดก็อย่างนั้นแหละ โอ้ยแหลกๆ มา มันก็ไม่ได้ใช่ว่าจะลื่น สักทีเดียวเลยแล้วกันเนาะ นี่ เอาโพไซลามาช่วยหน่อยแล้วกัน ไม่รู้เอามาทำไม เอามาก็ไม่น่าจะช่วยอะไร แต่เอามาเถอะ โอเค ขอเตรียมตั้งเซตท่าแป๊บ โอเค ทำการส่ง Ranger ไปก่อนครับ แล้วก็ปั๊มแร่ครับ โอ้โห ตายหาหมดทีมนะครับ จังหวะนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการส่ง Ranger อย่างเดียวแล้ว บุกมาอีกครับ แชมเปญครับ ไหวนะครับ แชมเปญครับ ยิงไม่เข้านะครับ ตอนนี้นะครับ มูลจากอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเราตายไปแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะทำการพัด แม่งต้นเกมนี่แหละ เอาเถอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีน้ำแข็ง ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ แชมเปญ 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 นั่นแหละ ปึ๊บปึ๊บ เออ ยิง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  วันนี้เขายังไม่ได้ใช้น้ำพายุใช่ไหม แสดงว่าผมก็ อันตรายนิดหน่อย เก็บ พัดละ หยุด หยุดตรงนั้นแหละ ไม่ต้องลุกมา ไม่ต้องเดินมา แล้วก็ยิง missile เข้าไป ให้เขาหยุดการเคลื่อนที่ ยิง missile สิวะ มา ไม่ ผมจะแพ้เขาอีกแล้ว เฮ้ย จะแพ้เขาอีกแล้ว เฮ้ย ทำไม stun นานจังครับ เฮ้ย คุณผู้ชมเห็นปะ stun โคตรนาน นะ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ เดี๋ยวดูครับ ตอนนี้ผมก็พยายาม ตี Ranger เขาอยู่ นี่ผมตัวชนผมก็ถึกนะ ไม่ใช่ไม่ถึก มูลอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของผมมันถึกมากนะครับ ก็ แต่ว่าแมวมันไม่ถึกนั่นเองนะ แมวมันมี skill มันเลือดน้อยอยู่ เลือดอยู่ที่7ล้านกว่าเองครับ ซึ่ง มันมีเอาไว้ให้ออก skill กับ มันมีต้าน skill เยอะสูงสุดน่ะ มีต้าน skill เยอะๆนั่นเองนะครับ โอเค ผมขอเบาเสียงหน่อย เผื่อมันจะเสียงดัง มาก โอเค ตอนนี้ทำการชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะมาดูกัน ปึ๊บ win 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 ครับ win รอบแรกชนะไป โอเค ต่อไป เอ้ย ผมขอเล่นปกติดีกว่า เล่นปกติก่อนดีกว่า ผมว่าปกติน่าจะพาผมผ่านได้เยอะ เอ้ย คนนี้มี อ๋อ นึกว่าไม่มีแชมเปญ จัดไหม เฮ้ย จัดไหม จัดไหม เฮ้ย น่าลอง น่าลอง มา จัดเลย จัดเลย โคตรน่าเสียบ น่าจัด น่าจัด ไม่ต้องเอาผู้พิทักษ์ไปหรอก เอาไปก็ไรค่ะ โอ้ย มันจะเลอ มันจะสะอึกเนี่ย ขอ เอ้ย โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจุ๊บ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 มาเอาเจสสิก้าไป เอ้ยมูน ฮึบตัดแชมเปญเขานั่นไม่โดนนี่หว่า โอ้ยตัดแชมเปญเขาไม่ใช่โดนเองนะเนี่ยโดนเองแล้วนะเนี่ย เอาเลือดมาแชมเปญแชมเปญออกเลือดก่อน โอ้แมวโดนเต็มๆเลยแต่ไม่ใช่ตายนะครับ ใช้ว่าแชมเปญผมจะตายนะครับถ้าโดนโจมตีนะครับ มูนไม่ออก skill 2ตัวแล้วครับโอเค เขาพัดไปแล้วปั๊มแรกถึงทีเป็นทีไปส่งแมวครับ ปึ๊บพี่ชายเขาใช้ไปแล้ว Ranger ผมก็หายหมดแล้ว <laughs> โอ้ยโหดร้ายจริง พูดอะไรของผมเนี่ยโหดร้ายจัง แหมโหดร้ายจริงหาอะไรล่ะ นี่แล้วผมก็จะเจอเกมผมจะเจอเขาสวนแล้วครับตอนนี้ ครับเอ้ยตอนนี้ผมเจอเขาสวนอย่างรุนแรงนะครับ ตอนนี้ทำให้ Ranger ผมหมดทีมเรียบร้อยแล้วครับ โอเคผมเจอสวนละไลฟ์สดแบทแมนมาป่วนกันหมดเลยครับ ตอนนี้ผมก็ทำการใกล้จะแพ้เขาแล้วนะครับเพราะว่าเกมพลิกนั่นเองนะครับ อีกแล้วครับ โอเคครับผมแพ้ครับรอบนี้ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าจะชนะอีกได้หรือเปล่า ไม่น่ารอดครับ โอเค ผมมันกากอย่างนี้เลยเหรอวะ มันเขาโหดกันจัง ได้ลบ29เลยอะโอ้โห คือชาตินี้ผมจะขึ้นลีกไหมเนี่ย จะขึ้นเป็นแชมเปี้ยน2ถึงแชมเปี้ยน1ไหมเนี่ย ทำหน่อย ไปดูทีมอัดป้อมครับนี่คือทีมอัดป้อมของผม ก็จะมีเป็นโคซารี่แมวกวักทองคำ มูนักรบผู้กล้า คุณนี่แชมเปญ คุณนี่เทพีการสร้างสรรค์แล้วก็เป็นเดนิสรถมะนาวขนมะนาวนั่นเองนะครับอันนี้คือ ตั้งคือยื้อไว้ก่อนรอสวนนี่ อันนี้สวนก็จะมีทีมสวนก็จะมีโพไซดอนนั่นเองนะครับที่ติดเป็นเกียร์ว่องไว แล้วก็มีโคนนี่เทพีวีนัสนั่นเองนะครับแล้วก็มีโคนนี่เงือกน้อยโคนนี่ยูนิคอร์นและ ตัวนี่ปืนสลุดอันนี้เอามา buff วิ่งเร็วเฉยๆนี่เอามา buff วิ่งเร็วตอนที่พัดสวนนั่นเอง โอเค ไหนเรามาดูกันตรงอื่นก่อน มาดูที่เกียร์แป๊บหนึ่งผมจะมาดูว่าผมมีกระเป๋านี่ไงกระเป๋า อัพเลยแล้วกัน ผมขอเวลาการอัพเกียร์แป๊บหนึ่ง เมื่อกี้ผมก็ได้ทำการอัพเกียร์ก็ทำอะไรทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเคเรามาหาคู่ต่อสู้กันเลย โอ้ยลืมผมก็ต้องมาปั่นคู่ต่อสู้ก็ต้องตัดตอนอีกไม่งั้นมันจะเสียเวลา นะครับ โอเคนะครับสำหรับเมื่อกี้ที่ผมตัดไปนั่นเองนะครับผมก็ได้เจอคู่ต่อสู้แล้วนั่นเองนะครับ เป็นเลเวลที่ 44 เลเวล 44 นะครับ แต้ม 2392 2392 ก็ของผมเป็น 2 2 2 2269 นะครับ ซึ่งผมบอกไว้ที่นี้ก่อนเลยครับ ผมอัดป้อมเยอะ เคยอัดป้อมมาหลายครั้งแล้ว แต่สมมุติผมอัดป้อม 10 ครั้งผมชนะครั้งเดียว แบบเนี้ย มาลองกันว่าผมอัดป้อมรอบนี้จะชนะหรือเปล่า เปลี่ยนทีมเซตทีมใหม่มา จะไหวไหม ไปดูกันแหละ <laughs> พูดเสียงกระแดดนิดนึงนิดนึง ต้องเอาไหวครับ มาส่งส่งส่งปึ๊บส่งทำแร่อึบลบ นั่นแหละ ลบ 100% ลบอีก นั่นแหละ แจมแมว ยิงยิงยิง อัพแร่ อัพแร่ ส่งอย่างเดียวครับ เน้นส่ง ปึ๊บ ตอนนี้บัฟกันรัวๆ ปึ๊บ ยิงครับ ยังไม่ได้ส่งตัวป้อมนะ ส่งตัวป้อมไปมั่ง ตอนนี้แมวเลือดยังพอสมควร ปึ๊บ อึ๊บ ยิง missile ไป เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ ก็ยื้อปกติครับ ก็เหมือนกับยื้อปกติ แต่ใช้ทีมเดียวนั่นแหละครับ เอ๊ะ มันจะชนะแล้วเหรอวะ อ๋อ ก็ไม่นี่สำหรับโคนี่ผมเป็นไกลโคตรๆเลยนะครับ แบบนี้นั่นเองนะ เพื่อให้หลบ skill ของโทนี่แชมเปญได้นะเองนั่นเองนะครับ แต่ข้อเสียคือจะตีเบาถึงคิวผมสวนบ้างแล้วครับ โอเค ชึบไปส่งนี้ไปก่อน ชึบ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 แล้วก็รอครับ แวบแวบปึ๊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 บส่งส่งส่งแล้วก็ยิงใส่ตูมอ้าวผมชนะครับ โอเค อัดป้อมไม่แรงนะ ผมก็ Ranger ผมมันอัดป้อมไม่ได้แรงมากนั่นเองนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นเกียร์ฟรีนั่นเองมันเป็นเกียร์ฟรีนะครับ ไม่ใช่เกียร์ limited แต่อย่างใด มาหาคู่ต่อสู้ต่อครับ ผมก็ได้ทำการเจอคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งคู่ต่อสู้คนนี้มีคะแนนมีแต้มอยู่ 2343 ของผมมี 2302 นั่นเองนะครับ ห่างกันประมาณ 41 แต้ม เอ้ยเออถูกแล้ว 41 แต้มมาดูกันว่ารอบนี้ผมจะอัดป้อมเขาได้หรือเปล่า จะแตกหรือเปล่าครับ มาดูกันงั้นแล้วก็ผมไปรับชมกันพร้อมๆกันเลยนะครับโอ้โหแม่งเอ้ยเสียงรอมาเลยเชียวโอ้ยเอ๊บชึบหลบ 100% เรียบร้อย มาถึงแมวปึ๊บตอนนี้ก็หลบ 100% ชิดอ้าวแชมเปญตายห่าแชมเปญมันก็ไม่ได้เลือดเยอะอะไรขนาดนั้นหรอกเนาะวิแหลกแหลกแป๊บแป๊บแป๊บผมแหลกผมแหลกโอเคผมหายแหลกแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่แหลกมันค้างเลย โอเคทำไมเขาพัดเร็วจัง พัดเร็วตรงนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ชึบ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 ส่งตัวอัดป้อมไปด้วยความรวดเร็ว เอ้าโคนนี่ไม่ได้อัพโคนนี่ ไม่เป็นไรครับ โอ้เป็นสิครับรอบนี้เหมือนจะอัดป้อมไม่ได้นะ ลงอมตะก่อน โอ้ไม่ทัน ผิดสเต็ปผิดหมดเลยครับ สเต็ปผมผิดหมดเลยครับ โอเค รอบนี้น่าจะตัดไปว่าผมแพ้ ไม่ต้องมาดูละ <gasps> ผมแพ้อีกแล้วอ่ะ ตัดไปว่าผมแพ้แล้วกัน ต่อไปก็ไปหาคู่ต่อสู้คนต่อไป คนนี้ไหม คนนี้แหละ ไป ไหวไหมเนาะปอนเอ้ย เดี๋ยวก็ ไม่ขึ้นหลีกสักทีหรอกปอนเอ้ย เสียดายว่ะ ได้มากเลยครับผมไม่ขึ้นหลีกสักทีฮึบโอเค โอเคโอ้ ทุกบัฟละ คงเอ้ยคนนี่โอเคแชมเปญยังได้บัฟอยู่ เขาพัดอีกแล้วอะ เขาจะรีบพัดไปไหนเนี่ย อ่ะไปยันไว้เขาไว้ก่อน ไปยันเขาไว้ก่อนเอาโพไซดอนไปยันเขาไว้ก่อน ยังไม่ใช้ โอเคผมจะงั้นผมจะลองใช้สูตรใหม่ดู จะไม่สูตรยังไม่ทำอะไรเขา จะปล่อยเขาไว้ก่อน จะยังไม่ใช้ไอเทมอะไรตอนนี้ มาดูกันปึ๊บเอามิสไซล์ก่อนไป น้ำแข็งนะ ยัง พัดปึ๊บ ปึ๊บไป ชึบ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 ลง เงียบเงียบเงียบป้าง ชึบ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 หยุดหยุดที่นะนี่คือการปล้นแงบลงมาอมตะ เป็นไงเป็นไงครับ เป็นไงครับมาดูกันเป็นไงครับ เป็นไงครับหายเรียบเป็นไงครับ แตกไหมครับแตกไหมแตกแตกไหมครับ มันจะแตกไปเนี่ยโอ้ลืมเปลี่ยนทีมอีก ปึ๊บเอาเฮ้ยผมเจอสวนแล้วเจอสวน โอเคผมก็น่าจะพ่ายแพ้ไปอีกตาหนึ่งนั่นเองนะ เจอสวนอีกแล้วครับ เจอ เนี่ยมันตีกลับง่ายจังครับไม่รู้เป็นไรทำไมมันถึงสวนผมกลับโคตรง่ายเลย ดูดิพอ เริ่มหัวร้อนละ โอ้ย ไม่อัดป้อมก็ได้ เบื่ออัดป้อมแล้ว อัดป้อมไปก็อย่างเงี้ยแหละครับ ตาสุดท้ายของวันนี้แล้วกัน โอ้ย แพ้อีกแล้วอะไรวะอัดป้อมไม่ไหวเลย ไม่อัดแล้วป้อมเพิ่มอ่ะ ยื้อก็ได้เอาให้ส่งตัวผิดอีกโอ้ย ปึ๊บโอเคยังได้บัฟอยู่ยังดีที่ได้บัฟ โอ้ย โอ้ย ดูดิ ก็ไม่ไหวอีกอะสวยเลย เยี่ยมไปเลยครับทีมแม่เจ้าทำไมไม่ไหววะ หรือว่าต้องส่งแมว หรือต้องใช้แมว หรือข้าต้องใช้แมวแทน เนาะ น่าจะต้องใช้แมวแล้วล่ะสภาพเนี้ย แพ้แล้วเนี่ย พักก่อน ตายหาหมดอีก ไม่ใช่ตายหาหมดหรอก มันเสร็จสวนมาอีก โอเค สวนกลับ ดูดิเป็นยังไง ชนะไหมเนาะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะเสียเปรียบหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหม เอาละมันเริ่มแล้วครับคุณผู้ชม มันเริ่มแล้วโอเคเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว มันใกล้ถึงเวลาแล้วคุณผู้ชม ไม่น่ารอดว่ะ ผมคิดว่าผมไม่น่ารอดว่ะคุณผู้ชม โอ้ย โชว์กากซะได้ หนูไม่เล่นแล้วเนี่ย โอ้มันแพ้บ่อยไปแล้วจริง เอ้าแพ้อีกแกอะไรวะ เดี๋ยว ผม ไม่ดีตรงไหนเหรอ เอ้าดูดิแพ้อีกแล้วอะ ทีมผมแพ้3รอบติดเลย เพราะอะไรอะ เกียร์ก็เขาก็เป็นเกียร์ปกตินี่ ดูดิ ก็มีเกียร์ limited บ้างปะ แล้วก็ไม่ได้หลบ 100% ผมว่าเขาโกงเกินไปมันเขาเก่งเกินไปหรือว่าเกียร์ผมกากเอง ผมสุดท้ายแล้ว จัดทีมใหม่ละ แม่งเอ้ย ทีมเดิมแม่งห่วยแตก เอาแมวใส่ก่อนเลย เอาเดนิสมา เอามูนมา เฮ้ย โอ้นี่มา โอเค ทีมหนึ่งเอาเป็น เป็นตัวอัดป้อมละกันเนาะ อันนี้บัฟอัดป้อมไหม ไม่ เอาตัวนี้ละกัน ไม่เหมือนกับทีมนู้นอะว่า ยังมีอัดป้อมหลงเหลืออยู่นะ อะไรประมาณ นี้ อันนี้ไว้ตรงนี้ เอาอันนี้ไว้ตรงนี้โอ้โหนี่ อันนี้ไว้ตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น นี่ โอเค คลิปนี้น่าจะยาวหน่อยแหละโอเค มาลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าแพ้ก็น่าจะ แพ้ก็น่าจะแพ้นะครับ ก็น่าจะเป็นที่ เกียร์ของผมมากกว่าถ้าแพ้นะ โอ้คนนี้คะแนนเยอะพอสมควรทีมก็ พอสมควรไหนลอง จะไม่เอาตัวทีมอัดป้อมไปเล่นนะครับ เพราะว่าถ้าผมเอาทีมอัดป้อมไปเล่นแล้วก็ <coughs> ชิบหายแน่ครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับตอนนี้เข้ามาสู่โหมดความยิ่งใหญ่อลังการแม่งโคตรเงิบอะไรเช่นเคยนะครับ มา ส่ง Ranger ไปนะครับ ตอนนี้นะครับ มาเริ่มเกมแล้วตอนนี้ติด slow แล้วครับ ตอนนี้นะครับ แมวผมติด slow ไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห เดินอย่างเต่าเลยนะครับ ตอนนี้แมวโอ้โหเดินนี่แมวเดินนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้โอ้โหมาแล้วครับเชนแชมเปญยิงอย่างเมามันครับ เปิดขวดแชมเปญเฉลิมฉลองยิงเข้าไปครับ โอ้โหหายเกลี้ยงเลยครับ ตอนนี้ ฝั่งนู้นได้ทำการฝั่งนู้นฝั่งเราได้เครื่องค้างแล้วก็ฝั่งนู้นได้ทำการเปิดอมตะไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค มานะครับ ตอนนี้ผมก็จะเอา แม่งเอ้ยพากจนลิ้นพัน มันไม่ใช่พากยากนะครับ เพราะว่าผมไอ้นี่ ก็เล่นไปด้วยอะเออเนาะก็เล่นไปด้วยพากด้วยมันเล่นยากได้ไงมันจะไม่เล่นยากได้ยังไง โอเคมาต่อกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาทำการอัพแร่อีกอัพหนึ่งนะอีกแร่หนึ่งนะครับ โอเค มาครับส่งคนเจ Ranger อีกชุดหนึ่งไปนะครับ โอเคครับตอนนี้จะเก็บ อมตะเอาไว้นะครับ ส่งคนนี้ตัวอัดป้อมของเราไปนะครับ แล้วก็เช็คดูด้วยนะครับ ว่าคนนี้ตัวอัดป้อมเราจะตายหรือ เกือบแล้ว คนนี้ตัวอัดป้อมเราจะตายหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มูลเราตายหาไปเรียบร้อยแล้วนะครับมองเท่ง ฉะนั้นตอนนี้ค้างแป๊บหนึ่งครับ ตอนนี้ป้อมแตกไปแล้วนะครับ โอ้โหนะครับ ไม่รู้นะครับว่าฟุกเจอคน ไม่เก่งหรือเจอคนแบบนี้หรือ โอ้โห มาแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าขอบคุณพี่มอนนะครับที่ ทำให้ผมชนะไปครั้งนี้นะครับ โอเค ต้องขอบคุณพี่ม่อนมากเลยนะครับ โอ้โห ชิดเค มีเกียร์ด้วย มีเกียร์อัน มีถุงมือ ถุงมือของลอยด้วย เอ้ย โหดด้วยพี่ พี่แกติดเป็นกระเป๋าหรือเข็มขัดนะ น่าจะโหดกว่านี้ เฮ้ย แม่ง ผมผ่าน ผมชนะมาได้ไงวะเนี่ย โอ้ ชนะได้ไงวะ โอเค น่าจะชนะได้เพราะว่าพี่แกติดเกียร์แปลกๆ เนาะ <laughs> พี่แกติดเกียร์แปลกๆ โอเคนะครับ ก็ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย yeah see you again how do you do you next time เอ้ย next week ทุย next time นั่นแหละถูกแล้ว โอเค บ๊ายบาย